สวัสดีค่ะ พี่น้องผู้จัดการแวร์คนสวยค่ะ มาอีกแล้วค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้นะคะ ผู้จัดการพิกัดอยู่ที่หนองคายค่ะหนองคายนะคะบ้านเล่าฝ่ายค่ะ พี่น้องตำบล หาดค่ำค่ะอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ยังอยู่ไกลนิดนึงค่ะไกลจากเดชอุดมพอสมควรค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้นะคะ ผู้จัดการได้มีโอกาสมาเจอพี่ปิ่นปราบคนชั่วนะคะ พี่เพิ่นแบบว่าตามรอยบ่าวนิวค่ะ เกษตรอิสานยุคใหม่นะคะแล้วก็ ตัดสินใจเฮ็ดนะคะ ตัดสินใจลงมือทำสวนเพิ่นนี่ประมาณยี่สิบหกไร่เนาะค่ะเนาะยี่สิบหกไร่ค่ะยี่สิบหกไร่เด้อค่ะพี่น้องบ่แม่นสองไร่เด้อค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> แต่ว่าเพิ่น ลาออกจากงานค่ะพี่น้องแต่กี้เพิ่นเฮ็ดงานโรงแรมค่ะโรงแรมชื่อดังเลยนะคะก็ลาออกมาเลยมาทำตามรอยเกษตรอิสานยุคใหม่เลยเพิ่นว่าค่ะเมืองทุกคลิปทุกตอนเพิ่นว่าจังซี่นะคะลงมือทำอย่างที่บ่าวนิวแนะนำมาแล้วก็หลายๆเอ่อคนที่เป็นเจ้าของฟาร์มนะคะที่ให้ความรู้มา ทำออกมาทุกมือนี่ก็คือเป็นรูปเป็นร่างนะคะก็คือเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปคุยกับพี่ปิ่นเมืองเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นไปมาจังไดเพิ่นค่อยได้มาทำสวนเนาะค่ะเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
ปิ่นสวัสดี สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่น้องนี่คือพี่ปิ่นนะคะแต่ว่าผู้จัดการก็ขออนุญาต ใช้ภาษากลางนะคะในการสัมภาษณ์เนาะเพราะว่าพี่เพิ่นบ่เอ่อเว้าภาษาอีสานบ่บ่บ่เป็นนะคะแต่ว่าเพิ่นพอฟังออกนะคะ เนาะค่ะเนาะแต่ว่าผู้จัดการภาษาอีสานผู้จัดการพอได้อยู่ค่ะแต่ว่าภาษากลางผู้จัดการก็อาจสิ งูงูปลาปลาแน่เนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะพี่ปิ่นคะพี่ปิ่น ไปมาจังไดเนาะค่อยได้มาเฮ็ดเกษตรจังซี่นะคะก็อยากรู้นะคะก็แชร์กับพี่น้องแน่ได้บ่คะ
ค่ะ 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 ก็สวัสดีอีกครั้งนะคะ สวัสดี เอฟ ซี บ่าวนิวและสาวแวนะคะ อ่า ชื่อปิ่นปราบคนชั่วนะคะ ก็ แรงบันดาลใจมาจากบ่าวนิวค่ะ คือผลักดันให้เราชอบด้านการเกษตรนะคะ เมื่อ เมื่อก่อนนี่อย่างที่ว่าล่ะค่ะ ไม่รู้จักต้นไม้เลยค่ะ รู้จักแต่ ต้นที่เราเคยเก็บผลเขากิน แต่พอเราได้ดูอ่าคลิปต่างๆที่บ่าวนิวเขาไปถ่ายทำ เราก็อยากจะศึกษาแล้วอยากจะทำแบบนั้นค่ะ เพราะว่าเห็นแล้วมัน น่าอยู่ แล้วมันเป็นอะไรที่มั่นคงกับ กับชีวิตเรา ก็ ก็ได้พ่อจากต่างประเทศนะคะ ท่านช่วยผลักดันแล้วก็ มีที่มีทางให้เราทำกิน ที่ตรงนี้เมื่อก่อนยี่ ยี่สิบหกไร่นี่นะคะ เมื่อก่อนนี้เป็นป่า ป่ารกร้างเลยค่ะ ก็ปลูกมัน ช่วง ช่วงข้างบนเนี่ยปลูกมันค่ะ
ค่ะ
ข้างล่างนี่ก็เป็นนา แต่นาก็ เป็นเป็นป่าน้ำนะคะ
อืมค่ะ
ทีนี้มันก็ปล่อยมาตั้งสามสิบสี่สิบปีอะค่ะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย พ่อก็พักหลังๆนี้เขามีอะไรที่ทันสมัยนะคะ
อืม
ให้เราเห็นใน YouTube ก็บ่าวนิวนี่แหละค่ะ
อืม
ก็มาถ่ายทำรายการนั่นนี่ให้เราแบบเห็นแล้วก็เออน่าจะเอาที่เราทำเกิดประโยชน์กับกับตัวของเราอะค่ะ ก็เลยลงมือทำ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ตามรอยบ่าวนิวเนี่ยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม และแต่ก่อนเนี่ยก็คือก่อนที่พี่จะมาทำเกษตรเนี่ยแต่ก่อนอยู่ที่ไหนคะพี่
ก่อนทำงานค่ะ ทำงานหลายที่ อ่าทำงานโรงแรมบ้าง เป็นคนงานของรีสอร์ทมั่งค่ะ ไม่มีอะไรดีขึ้นค่ะ ก็มนุษย์เงินเดือนอย่างที่รู้อะค่ะ
ค่ะ
เดือนชนเดือนบางทีก็ไม่พอใช้นะคะ
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรที่แบบมั่นคงเราก็เลยอ่าเร่ร่อนไปเรื่อยๆค่ะ จนพ่อเห็นว่า เออบ่าวนิวเขาไปถ่ายทำแล้วก็เห็นไอ้คนที่ทำเกษตรแล้วเขาอยู่ได้เขาอยู่รอด เราก็เลยเริ่มเลยค่ะ
ค่ะพี่
เริ่มก็คือดู YouTube ของบ่าวนิวนะคะ แล้วก็อ่าไปตามที่สวนของบ่าวนิวเขาพาไปอะค่ะ เราก็ไปหาหลายท่านที่เขามีองค์ความรู้ด้านการเกษตรปลูกผักหรือปลูกต้นไม้อะไรเงี้ยเราก็ไปศึกษาค่ะ ศึกษาแล้วเราก็กลับมาลงมือทำค่ะ ส่วนพ่อก็ไอเดียช่วยเรา
อืม อืมค่ะก็คือก็คุณพ่อก็จะเอ่อช่วยในเรื่องของทุน
ค่ะ ค่ะ
ในการเอ่อใช้ในการทำแปลงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมเราก็คือลงแรง
ลงแรง
ลงใจ
ค่ะ
อ่า
ที่สำคัญก็ลงใจเนี่ยค่ะ
ประมาณนั้น อืมค่ะ
ตอนแรกๆก็อาจจะไม่ไม่รู้เรื่องอะมันก็อาจจะลองผิดลองถูกเนาะ
ค่ะพี่ก็คือดูคลิปจากเอ่อเกษตรอิสานยุคใหม่เนาะพี่ก็เลยตามไป
ค่ะ
หลายคลิปไหมคะพี่ที่ตามไปถึงที่
โอ้หลายคลิปเลยค่ะ ไปก็มีพี่วันดีพี่เอที่สุรินทร์นะคะ แล้วก็ไปอ่าหลายที่อะค่ะ
ค่ะก็คือ
ไปแล้วเราก็รู้สึกว่าที่เขาทำแล้วมันมันน่าสนใจแล้วก็น่าจะทำแล้วอยู่รอด
ค่ะ
เราก็ได้ความรู้จากเขาโดยที่ทุกท่านก็น่ารักค่ะ เวลาที่เราไปหาทุกท่านก็ต้อนรับ แล้วก็ให้ความรู้เราแบบไม่หวงอะค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยศึกษาดูเออคนทำเกษตรเขามีจิตใจที่ดีจังเลย
ค่ะ
ถ้าเราอยู่ในสังคมนี้ชีวิตเราก็น่าจะโอเคขึ้นน่ะ
อืม
พี่ก็เลย
ค่ะ
นี่แหละก็เลยมาคุยกันว่าเออเราทำเกษตรน่ะน่าจะอยู่ได้ มันก็เป็นอย่างที่ที่เราคิดนะคะทำเกษตรนี่ถ้าเราคิดที่จะทำแล้วลงมือทำนี้ไปรอดค่ะ คลิปที่บ่าวนิวพาไปดูแต่ละคลิปทุกท่านเก่งทุกท่านเลยค่ะ ยอมรับว่าทุกท่านเก่งมากๆค่ะ
ค่ะพี่
ขอบคุณนะคะที่ให้ความรู้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็คือเหมือนกับว่าเราไปหอบเขาเรียกว่าไปหอบเอาความรู้กลับมาทำกลับมาพัฒนาในพื้นที่ของตัวเองเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ค่ะแล้วตอนนี้เรื่องสุขภาพความสุขความอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะพี่
สุขภาพโอ้สุขภาพดีมากค่ะ
ค่ะ
จากเมื่อก่อนนะคะยอมรับว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่แข็งแรง
ค่ะ
<laughs> ถามถามคุณพ่อบ้านได้เลยค่ะออดออดแอดแอดว่างั้น
อืม
อ่าเป็นวัณโรคว่างั้นคือเดี๋ยวปวดท้องเดี๋ยวปวดหัวแต่เวลาที่เรามาอยู่ตรงนี้รู้สึกว่ามันมีความสุขแล้วก็ได้
อืมเหรอคะ
รู้สึกว่าเราลืมโรงพยาบาลไปเลยค่ะ
อืมค่ะพี่
ค่ะดีค่ะทำทำเกษตรดีจริงๆค่ะ
อืมก็ คือถ้าสุขภาพจิตเราดี
ค่ะ
สุขภาพเราก็จะดีไปด้วยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วในในพื้นที่อ่ายี่สิบหกไร่เนี้ยทำกันกี่คนคะพี่ตอนนี้
สองคนค่ะเริ่มแรกเลยสองคนแล้วก็มีพ่อที่อยู่เมืองนอกนะคะ ท่านก็เป็นที่ปรึกษา
ค่ะ
เป็นที่ปรึกษาที่ดีมาก คือถ้าอะไรไม่ดีเราทำแล้วเราก็จะมีโทรศัพท์วิดีโอคอลดูกันเนาะ
ค่ะ
ท่านก็ว่าเอออันนั้นไม่ดีนะลูกท่านก็จะช่วยช่วยเราช่วย
อืม ค่ะ
ช่วยในด้านถ้าว่าเออต้องใช้เงินท่านก็จะส่งเงินมาให้เรา
อืม
พัฒนาพื้นที่ของเราค่ะ
ดีจังเลยค่ะพี่เนาะ <laughs> ค่ะแล้วก็
ค่ะ
เอ่อชีวิตแต่ก่อนกับตอนเนี้ย แตกต่างกันมากไหมคะพี่
แตกต่างมากเลยค่ะ <laughs> มากจริงๆ
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนนี่เป็นสังคมที่เรารู้สึกว่าเรา ดูว่าตัวเองนี่ไม่มีมูลไม่มีมูลค่ากับกับใครเลยว่างั้นอ่ะ
อืมไม่มีคุณค่า
ค่ะไม่มีคุณค่า
อืม ทำไมอะอะไรที่ทำให้เราคิดแบบนั้นนะคะพี่
คือ เนื่องจากเราไม่มีหลักไม่มีอะไรเงี้ยเวลาที่เราเข้าสังคม
อืม
มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าทุกคนเขาจะมองเราแบบ เหมือนเราไม่มีสาระนะคะ
อืม
แล้วเวลาไปไหนมาไหนมันก็ หรือเราคิดเองก็ไม่รู้นะคะแต่ความรู้สึกรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
แต่พอเรามาทำเกษตรคือเราไม่ได้สนใจตรงนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่า เราอยู่ได้เรามั่นคงเราไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้ใคร
ค่ะ
แล้วโรคระบาดทั้งหลายมันมันมันเป็นอย่างเงี้ยเราก็อยู่ได้เราก็เลยมั่นใจว่า
อืม
อ่าเราเรา สังคมเราโอเคแล้วค่ะ
อืมเรารู้สึกว่าชีวิตเรามีมีมีความหมายกว่าแต่ก่อนใช่ไหมคะคือความหมายของพี่คือแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะแล้วก็ตอนเนี้ยคือเอ่อตื่นเช้ามานี่คือทำอะไรบ้างคะพี่
อ๋อ
ทำอะไรก่อน
รู้สึกว่า <laughs> ทุกวินาทีมีค่าค่ะ
อื
ที่ที่เรามาทำเกษตรนะคะ
ม ค่ะ
ก็ตื่นเช้ามาเราก็จะมีกิจกรรมในในครอบครัวคือต้องพาลูกๆรดต้นไม้
อ๋อค่ะ
อันดับแรกค่ะ ก็จะกวาดใบไม้เพื่อไปทำปุ๋ย
ค่ะ
ค่ะอ่าเรื่องเรื่องใบมงใบไม้นี่ก็ได้ไปศึกษา ขอขอเอ่ยชื่อท่านนิดนึงนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็ได้ไปศึกษาเรียนที่อ่าววนเกษตรค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ก็สอนให้เรารู้จักคุณค่าของใบไม้
อืม
รู้จักวิธีหมักปุ๋ยใช้เอง
ค่ะ
เราก็เลยได้ความรู้ตัวนี้มาด้วยค่ะ ก็คือว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็มีความรู้ตัวนี้เอาตัวเองรอด
ค่ะพี่
ซึ่งมันก็เอามาสอนลูกเราได้
ค่ะ
เวลาที่กวาดใบไม้ก็จะบอกเขาว่านี่เงินนะลูกค่ะ
อื ม
ก็ก็นี่แหละค่ะก็ชีวิตประจำวัน
ดีดีมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็คือเอ่อยี่สิบหกไร่เนี่ยก็คือจะเป็นเอ่อโซนแรกโซนสองโซนสามเนี่ยคือจะแบ่งอย่างนี้ไหมคะพี่หรือว่ายังไง
อ่ายี่สิบหกไร่เราก็จะแบ่งเป็นว่าเนื้อที่ข้างบนอ่าสี่ไร่นะคะ เราก็จะเน้นอ่าปลูกไม้ผล
อืม
อ่าไม้อ่าไม้เศรษฐกิจนิดนึง
ค่ะ
แล้วก็ปลูกพวกพืชผัก
ค่ะ
พืชผักสวนครัวไว้กินเอง
ค่ะ
อ่าที่สวนเราที่แน่นอนเลยไม่มีสารเคมีนะคะ เราเรามีตู้เย็นข้างบ้านก็อย่างที่เห็นข้างหลังนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ
ตู้เย็นข้างบ้านนี่คือมีอะไรบ้างคะพี่ที่ทำอยู่
ก็จะปลูกพวกอ่าคะน้าค่ะ ต้นหอมผักชี อะไรพวกบวบพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อีกในอนาคตในเดือนหน้าก็จะมีบวบงูที่เราเคยปลูกนะคะ
อืม อืมค่ะ
บวบงูยาว
ก็คืออะไรที่เราต้องซื้อกินเป็นประจำอยู่แล้วอ่ะก็คือทำปลูกเองเลย
ปลูกเองค่ะ ปลูกเองทุกอย่าง คือว่าถ้าเราคิดจะทำลาบ เราก็หันมาข้างๆบ้านเลย
อืม
อ่า
ทำต้มยำก็มาข้างบ้าน
ใช่ ตะคงตะไคร้เราก็อยู่ในนี้หมดเลยค่ะ
อืม อืม
เนี่ยค่ะ คือเป็นเกษตรน่ะ อยู่ได้อยู่รอดค่ะ
อืมอยู่ได้อยู่รอดนะคะพี่เนาะเห็นเมื่อวานเอ่อคุณจอยกบไฮโซมาลงกบให้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลงไปกี่ตัวคะพี่เมื่อวาน
อ่า เมื่อวานนี้หนึ่งร้อยคู่นะคะ
หนึ่งร้อยคู่
ค่ะ ตัวผู้ร้อยหนึ่งตัวเมียร้อยหนึ่ง
อืม เป็นสองร้อย
ค่ะ
อืมเพิ่งลงเมื่อวาน
ลงเมื่อวานค่ะ ก็เรื่องกบนี้ก็ ก็ฝากด้วยนะคะ ก็มือใหม่เหมือนกันใครที่เก่งเรื่องกบก็แนะนำได้นะคะ
ค่ะ ค่ะพี่
ค่ะ แล้วก็คุณจอยก็ให้ ความรู้ดีค่ะ ก็ดูแล้วก็เห็นกบคุณจอยก็มีคุณภาพ เราก็เลยตัดสินใจ ใช้บริการคุณจอยนะคะ ก็ตัดสินใจเอาหนึ่งร้อยคู่มาค่ะ
ค่ะ อืมค่ะพี่ ค่ะพี่ปิ่นขาตั้งแต่ทำมาเนี่ยเพราะว่ายี่สิบหกไร่เนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ยี่สิบหกไร่เนี่ยอะไรที่ทำให้คิดว่ามันคืออุปสรรคอ่ะมันเป็นอุปสรรคในการทำอ่ะ
อุปสรรคเหรอคะ ก็ ก็เยอะนะคะ
ค่ะ
อ่า ในด้านจิตใจเราก็มีค่ะ
อืม
คือบางทีทำแล้วเราเนื่องจากเราไม่รู้เนาะ บางทีมันทำ ทำแล้วมันไม่ได้ดังที่เราคิดน่ะ
ค่ะ
เราก็อาจจะแบบว่า อุ้ย ทำไมมันยาก ล้มเลิกดีกว่า
อ่าค่ะ
มันก็จะทำให้เราแบบว่า ถ้าเรา ถ้าเรายังคิดอย่างนี้เรา มันจะเป็นอุปสรรค ของเราในอนาคต
ค่ะ
เพราะว่าเราจะไม่มีแรงบันดาลใจ
ค่ะพี่
แต่นั่นแหละค่ะ ก็ <laughs> ดูคลิปวิดีโออ่าบ่าวนิวเรื่อยๆเวลาที่เราเราเบื่อเบื่อเราก็จะดูคลิปค่ะ
อืม ค่ะพี่ ค่ะ
คลิปคลิปที่บ่าวนิวไปถ่ายทำแต่ละคลิปอะค่ะมันจะมีแรงบันดาลใจหลายๆคลิปเลยค่ะ คือสมมติว่าถ้าถ้าพี่อยากดูไอ้เรื่องปลูกผัก
ค่ะ
พี่ก็จะเข้าไปดูในคนที่เขาเล่นเรื่องผัก
ค่ะ
มันก็จะมีแรงบันดาลใจทำให้พี่แบบเออเออเขาทำได้พี่ก็ต้องทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเห็นภาพเขาปลูกออกมาสีเขียวแล้วสวยเฮ้ยเราต้องต้องได้แบบนี้
ใช่ค่ะ
อ่าเราก็อยากได้แบบนี้อ่า
อยากได้แบบนี้เหมือนอยากดูว่าเออเราปลูกเราชอบเป็นคนชอบทานมะพร้าว
ค่ะ
เราก็ไปหาคนที่เขาเก่งเรื่องมะพร้าว
ค่ะ
อ่าเราก็จะมีไอดอลอยู่ในในคลิปของบ่าวนิวอะสักคนหนึ่ง
ค่ะ
เราก็ไปเอาที่สวนเข้ามาเลยเราก็มาปลูกแล้วเราก็มองที่เขาว่าเออทำไมพี่เขาทำได้เราก็ต้องทำได้ จะคิดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะพี่
ก็มันก็เลยทำให้พี่รู้สึกว่าอ่าอุปสรรคอ่ะก็ ก็มีไหมมีแต่อยู่ที่ใจเราว่าจะชนะเขาได้แค่ไหน ค่ะ
ค่ะพี่ ก็คือทุกอย่างก็คืออยู่ที่ใจเราเนาะถ้าใจเรารัก
อยู่ที่ใจเรา
มันก็ต้องทำได้อยู่แล้วเนาะค่ะพี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใจรักอยู่อะไรทำอะไรนะคะก็อยู่ที่ใจ ถ้าเราคิดว่าเราทำได้มันต้องได้ถ้าคิดเราทำไม่ได้มันก็จะไม่ได้เหมือนที่ใจเราคิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ปิ่นมากๆเลยที่มาแชร์เอ่อประสบการณ์นะคะในการทำเกษตรให้เราฟังนะคะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องคะคิดดูๆค่ะคิดคิดทุกมื้อค่ะแล้วก็จะได้มันมาเนาะค่ะเนาะ
มันมันไม่ได้ยากค่ะทำเกษตรแค่ว่าเราเข้าใจกับเขา
เนาะ ค่ะ
อยู่กับเขา
ค่ะ
ถ้าเวลาที่เราตั้งใจว่าเราอยู่กับเขาแล้วมันจะมีความสุข
ค่ะ
เหมือนทุกวันนี้ในครอบครัวมีความสุขค่ะเพราะว่า อ่าเราไม่ได้ไป ยุ่งกับเรื่องข้างนอกเยอะเพราะว่าข้างนอกก็รู้อยู่นะคะว่ามันวุ่นวาย
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้ในในว่าเราอยู่ในสวนเราเรามีความสุขเพราะว่าเราปลูกอะไรที่ปลอดสารพิษกินเอง
ค่ะพี่
อ่าอย่างข้างล่างเราก็เลี้ยงปลาเราอยากทานปลา เราก็ไปเอาปลามาทานได้
ค่ะ
เราก็มีความสุขแล้วขอแค่ว่าเราลงมือทำละค่ะทุกทุกอย่างก็สำเร็จค่ะ
ค่ะค่ะค่ะพี่ปิ่นพี่ปิ่นคะวันนี้อยากให้พี่ปิ่นฝากอะไรถึง
ค่ะ
เอฟ ซี หรือว่า เอฟ ซี เบานิวก็ได้และหรือว่าเกษตรกรหรือว่าคนที่เขา ได้ดูคลิปนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ก็ขอฝากอ่าทุกทุกท่านนะคะทุกท่านที่เป็น เอฟ ซี บ่าวนิวนะคะแล้วก็สาวแวร์นะคะ เอ่อทุกคลิปที่บ่าวนิวพาไปอะค่ะทุกท่านเก่งทุกท่านแล้วก็ขอให้ทุกท่านดูแล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนนี่แหละค่ะที่ดูแล้วทำ ทุกอย่างถ้าเราลงมือทำมันไม่ยากค่ะ สำเร็จทุกท่านขอให้เรามีกำลังใจแล้วก็ตั้งใจค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับ การทำเกษตรนะคะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะพี่ปิ่นค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพี่น้องจั่งใดก็ขอขอบคุณพี่ปิ่นเนาะค่ะเนาะที่มาแชร์ประสบการณ์กับเราในวันนี้ค่ะ ผู้จัดการก็เกรงนิดนึงค่ะเพราะว่าเป็นภาษากลางเนาะค่ะเนาะภาษากลางไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ <laughs> คนเลดอุหลมเลย <laughs> ค่ะก็ได้ฟังเพิ่นเว้าแล้วก็มีแรงบันดาลใจนะคะอยากผู้จัดการก็หวังว่าทุกคำของพี่ปิ่นนะคะจะอาจจะบ่ทุกคำก็ได้ค่ะอาจจะเป็นบางคำนะคะจะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องเนาะค่ะเนาะอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้พี่น้องตัดสินใจทำเกษตรเนาะค่ะเนาะเกษตรนี่เป็นความยั่งยืนค่ะพี่น้องเป็นความอยู่รอดความยั่งยืนนะคะพอมีพอกินพอใส่พออยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะจังไดกะมื้อนี้กะผู้จัดการกะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะจังไดกะขอบคุณหลายๆที่ติดตามผู้จัดการนะคะค่ะสวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ